สวัสดีเพื่อนๆ Facebook นะครับ YouTube เพื่อน เราซ่อมได้ช่อง YouTube เกษตรอีสานนะครับ เกี่ยวกับการซ่อมพัดลมให้ เพื่อนๆได้ดูกันวันนี้ ผมมาซ่อมเครื่องซักผ้าให้เพื่อนได้ดูกันนะ ตัวนี้เป็น ถังปั่นแห้งนะครับของ เครื่องซักผ้า2ถังนะ ตัวนี้เป็นเขี้ยวนะ อันนี้มันขาดเนาะนี่ มันขาด เราไปซื้อเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ นี่เป็นเขี้ยวนะ สังเกตว่าเป็นเขี้ยว ทีนี้เวลาเราไปซื้อนะ มันจะมาแบบนี้ ไม่มีเขี้ยว ตัวนี้ก็สามารถใช้แทนตัวมีเขี้ยวได้และจะง่ายกว่านะครับ ง่ายยังไง ครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ นี่ มันจะหมุนได้นี่ครับมันเป็นเกลียวนะครับนี่มันเป็นเกลียว เวลาใส่นะ ก็ไม่ยากใส่ง่ายมาก นี่ครับ มันจะอยู่แบบนี้เนาะ นี่ครับ มันจะอยู่ในรูนี้นะอันนี้ปั่นแห้งนะ เราก็ หาเชือกมานะครับ ถ้าใส่คนเดียวนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แล้วก็เอาเชือกมามัดอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราก็ ดึงนี้ออกไว้ก่อน เอาเชือกนะ ร้อยฝั่งนี้ไว้ นี่ครับ ร้อยฝั่งนี้ไว้ ร้อยไหมให้มันอยู่อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ไปแย่มาจากด้านหน้านะครับ พอเราแย่มาจากด้านหน้าเสร็จ เราก็ดึงมาเพื่อนเนี่ย เพราะว่าเราทำคนเดียวนะ มันต้องใช้เทคนิคนี่ดึงมาอย่างนี้นะครับ ดึงตึงๆมือไว้เงี้ย เสร็จแล้วเราก็เอาตัวเกลียวเนี่ยใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลยอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องไปใส่กาวใส่อะไรก็ได้นะ นี่ หมุนมาด้านซ้ายนะ มันจะกลับทางกันนี่ แค่นี้ครับนี่หมุนพอแน่นมือซึบ เสร็จแล้วนี่ครับผม นี่เราก็ไปดึงเชือกออกด้านหลังนะครับ นี่เพื่อน นี่ครับ หมุนแน่นๆนี่ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม วิธีการใส่ซาลาเปาเนาะง่ายๆเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาถังปั่นแห้งเนี่ยตัวนี้เนาะ เป็นเดือยตัวนี้ใส่จระบีนิดเล็กน้อยนะครับแล้วก็ไปสวมใส่ตัวเดือยนี้ ตอนนี้ผมเปลี่ยน มอเตอร์ใหม่นะครับผมแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมนี่ก็คือเทคนิคการเปลี่ยนซาลาเปาเครื่องซักผ้า2ถังนะครับเทคนิคดีๆจะนำมาฝากเพื่อนอีกกดติดตามกดโชว์นิ้วโป้งให้ผมด้วยนะ แล้วเพื่อนจะเห็นคลิปผมไปเรื่อยๆคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ